แพร่ เมืองเก่าแก่ที่มีอายุมากถึงพันปี ปกครองด้วยเจ้าเมือง แต่มีการเปลี่ยนแปลงในปีพ.ศ. 2440 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนจากการปกครองจากเจ้าเมืองเป็นเทศาภิบาล และได้โปรดเกล้าให้พระยาชัยบูรณ์ ไปดำรงตำแหน่งข้าหลวงกำกับการปกครองเมืองแพร่เป็นคนแรก ช่วงปีพ.ศ. 2445 เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองแพร่ เพราะได้เกิดการจลาจลจากกลุ่มคนที่ชาวล้านนาเรียกว่าเงี้ยว ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากพม่าเข้ามาในจังหวัดแพร่ เพื่อมาทำงานกับบริษัทที่รับสัมปทานตัดไม้ พวกเงี้ยวมีการซ่องสุมกำลังจำนวนมากในการวางแผนปล้นเมืองแพร่ ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นจากเหตุการณ์กบฏเงี้ยวปล้นเมืองแพร่ โดยฝั่งเงี้ยวมีผกาหม่องและสลาโปชัยเป็นหัวหน้าโจร วันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 พวกเงี้ยวได้เริ่มเข้าบุกเข้าเมืองแพร่ โดยมีจำนวนคนประมาณ 50 คน ได้บุกเข้าทางด้านประตูชัย จู่โจมสถานีตำรวจเป็นจุดแรก ขณะนั้นในสถานีตำรวจเมืองแพร่ มีตำรวจอยู่แค่ไม่กี่คนจึงไม่สามารถต้านทานได้ พวกเงี้ยวจึงเข้ายึดอาวุธตำรวจได้แล้วพากันเข้าโจมตีที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข ตัดสายโทรเลขและทำลายอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเพื่อตัดการสื่อสาร จากนั้นก็บุกไปที่บ้านพักข้าหลวงที่พระยาชัยบูรณ์อาศัยอยู่ แต่ก่อนที่กองเงี้ยวจะไปถึงบ้านพักข้าหลวงนั้น พระยาชัยบูรณ์ได้พาครอบครัวหลบหนีออกจากบ้านพักไปก่อนแล้ว พระยาชัยบูรณ์ไปยังคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ เพื่อหวังขอความช่วยเหลือจากเจ้าพริยเทพวงศ์แต่ถูกปฏิเสธ เจ้าหลวงกล่าวว่าฉันก็จะหนีเหมือนกัน พระยาชัยบูรณ์จึงตัดสินใจพาครอบครัวหนีออกจากเมืองแพร่ เพื่อหวังไปขอความช่วยเหลือและกำลังพลจากเมืองอื่นมาปราบพวกโจรเงี้ยว ส่วนเจ้าเมืองแพร่นั้นก็ไม่ได้หลบหนีตามคำอ้าง แต่ยังคงอยู่ที่คุ้มตามเดิม ส่วนพวกโจรเงี้ยวเมื่อไปถึงบ้านพักข้าหลวงไม่พบพระยาชัยบูรณ์ จึงบุกเข้าปล้นทรัพย์สินและสังหารคนใช้ที่หลงเหลืออยู่จนหมด จากนั้นก็ยกกำลังเข้ายึดที่ทำการเข้าสนามหลวง เอาเงินสดและทำลายคลังหลวงและมุ่งไปยังเรือนจำเพื่อปล่อยนักโทษ เพื่อให้เข้าร่วมกับตนและแจกจ่ายอาวุธที่ขโมยมาให้แก่นักโทษเหล่านั้น ทำให้พวกเงี้ยวมีกำลังคนเพิ่มขึ้นมากถึง300คน พวกเงี้ยวเข้าโจมตีสถานที่ราชการไปเรื่อยๆ ชาวเมืองต่างตื่นตระหนกตกใจและหวาดกลัวอย่างมาก ทำให้หลายๆครอบครัวหนีไปอยู่นอกเมือง พวกเงี้ยวจึงประกาศบอกชาวเมืองว่าจะไม่ทำร้ายชาวเมืองแพร่ จะฆ่าเฉพาะคนไทยภาคกลางที่มาปกครองเมืองแพร่เท่านั้น ชาวเมืองบางส่วนจึงได้เข้าร่วมกับพวกเงี้ยว ทำให้พวกโจรเงี้ยวมีคนเพิ่มมากขึ้น วันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 พวกโจรเงี้ยวสามารถเข้ายึดเมืองแพร่ได้สำเร็จ ผกาหม่องและสลาโปชัยได้เดินทางไปยังคุ้มเจ้าหลวง เพื่อบอกให้เจ้าเมืองขึ้นปกครองบ้านเมืองได้ตามเดิม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องดื่มน้ำสาบาน และมีข้อตกลงร่วมกันว่าจะร่วมกันต่อต้านกองทัพของรัฐบาลไทย โดยพวกโจรเงี้ยวจะเป็นแนวหน้าออกสู้รบเอง ส่วนเจ้าเมืองและคนอื่นๆ คอยส่งอาหารอาวุธและกำลังคนเข้าร่วม วันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 พวกเงี้ยวเริ่มลงมือตามล่าฆ่าข้าราชการไทย และคนไทยภาคกลางทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือสตรีที่โดยประกาศให้รางวัลนำจับ วันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 พระยาชัยบูรณ์ได้ออกมาจากที่หลบซ่อนหลังจากที่อดอาหารมาเป็นเวลา 3 วันเพื่อที่จะขออาหาร และขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบ้านร่องกาด เมื่อมีคนเห็นจึงนำความไปแจ้งต่อพวกโจรเงี้ยว เพื่อหวังจะเอาเงินรางวัล เมื่อพวกโจรเงี้ยวรู้ที่อยู่ของพระยาชัยบูรณ์ ก็นำกำลังไปล้อมจับทันที เมื่อจับตัวได้ก็คุมตัวกลับเข้ามาเมืองแพร่ พวกโจรเงี้ยวได้บังคับขู่เข็ญพระยาชัยบูรณ์ต่างๆ นานา พระยาชัยบูรณ์จึงท้าทายให้พวกโจรเงี้ยวฆ่าตนเสีย โจรเงี้ยวซื่อจองเซินจึงฆ่าพระยาชัยบูรณ์ทันที สถานที่ที่พระยาชัยบูรณ์ถูกฆ่านั้น ปัจจุบันเป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์พระยาชัยบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วพวกโจรเงี้ยวยังได้จับข้าราชการไทยที่มีบทบาทสำคัญๆ อีกหลายคนมาฆ่าอีกจำนวนมาก เมื่อทราบเหตุการณ์การก่อเหตุของพวกโจรเงี้ยว รัฐบาลไทยจึงได้ส่งกองทัพจากเมืองใกล้เคียงเข้ามาปราบปรามพวกโจรเงี้ยวในเมืองแพร่พร้อมกันทุกด้าน โดยได้มอบหมายให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนำกองทัพหลวงขึ้นมาปราบปราม และดำเนินการสอบสวนสาเหตุการปล้นครั้งนี้ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2445 พวกโจรเงี้ยวได้ข่าวว่าจะมีกองทัพรัฐบาลมาปราบปราม จึงได้แบ่งกำลังออกเป็นสองกอง โดยสลาโปชัยแบ่งกำลังคนไปทางใต้ ส่วนผกาหม่องยกกำลังไปโจมตีนครลำปาง วันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2445 พวกโจรเงี้ยวจะเข้ายึดเมืองลำปางแต่ล้มเหลว เพราะนครลำปางได้เตรียมกำลังไว้พร้อมที่จะต่อสู้กับกองโจรเงี้ยว เมื่อนครลำปางโต้กลับทำให้กองโจรเงี้ยวแตกพ่าย ผกาหม่องต้องสูญเสียชีวิต เพราะถูกยิงในระหว่างการต่อสู้ ส่วนพวกกองโจรเงี้ยวที่นำโดยสลาโปชัย ก็พ่ายแพ้ให้กับทัพเมืองสวรรคโลกและสุโขทัย จึงถอยกลับไปตั้งหลักที่เมืองแพร่ แต่ในที่สุดพวกโจรเงี้ยวก็หนีกระจัดกระจายไปเพราะต่อสู้ไม่ไหว วันที่ 14 สิงหาคม พระยาศรีสุริยะราชวรานุวัตรผู้ว่าราชการเมืองพิชัย จึงนำกองกำลังตำรวจภูธรและทหารจำนวนหนึ่งบุกเข้าเมืองแพร่ได้สำเร็จ วันที่ 20 สิงหาคม เมื่อเหตุการณ์สงบลง เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีจึงทำการสอบสวนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยได้สอบสวนพยานหลายคน เมื่อสอบสวนพยานเสร็จไปหลายคน ก็พบหลักฐานต่างๆผูกมัดเจ้าเมืองแพร่และเจ้านายบุตรหลานบางคนที่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับกบฏครั้งนี้ ดังคำให้การของพระยาเขื่อนขันธ์อดีตนายแคว้นเมืองสอง เป็นคนที่เจ้าเมืองแพร่ไว้วางใจได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า เจ้าแพร่พูดว่าเมืองแพร่ต่อไปจะไม่เป็นของไทยนานเท่าใด จะต้องเป็นเมืองของเงี้ยว เจ้าแพร่จะคิดให้พกาหม่องสลาโปชัย ซึ่งเป็นหัวหน้าเงี้ยวบ่อแก้วเข้ามาตีปล้นเมืองแพร่ พวกเงี้ยวจะจับคนไทยฆ่าเสียให้หมด แต่พกาหม่องและสลาโปชัยจะยกเข้าตีเมืองแพร่เมื่อใดยังไม่มีกำหนด ถ้าจะให้พกาหม่องและสลาโปชัยยกเข้าตีเมืองแพร่วันใด จะได้มีหนังสือไปนัดพกาหม่องและสลาโปชัยทราบ เจ้าแพร่ได้สั่งว่าข้าพเจ้าว่าเมื่อออกนอกราชการแล้วอย่ามาเที่ยวเกะกะวุ่นวายทำราชการกับไทย เมื่อเงี้ยวมันเข้ามาตีบางทีจะถูกปืนตายเสียเปล่า ผู้ที่ร่วมคิดให้เงี้ยวเข้าปล้นเมืองแพร่คราวนี้ เจ้าหลวงบอกข้าพเจ้าว่า พระยาราชบุตรพระชัยสงครามเป็นผู้ร่วมคิดด้วย และยังมีคำให้การของหลวงจิตจำนงเจ้าของสัมปทานป่าไม้ และผู้ดูแลคุ้มหลวงที่เป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าเมืองแพร่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับพวกโจรเงี้ยว จากหลักฐานต่างๆที่กล่าวมาทำให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเข้าใจว่าเจ้าเมืองแพร่มีส่วนสนับสนุนให้กองโจรเงี้ยวก่อการกบฏขึ้นอย่างแน่นอน และเชื่อว่าต้องมีการตระเตรียมการล่วงหน้ามาช้านานพอสมควร ก่อนที่เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีจะลงโทษผู้กระทำความผิดในเหตุการณ์ครั้งนี้ เจ้าราชวงศ์และภริยาที่ตกใจกลัวความผิดก็ได้ดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเกรงว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจผิดกันว่า รัฐบาลกระทำการรุนแรงต่อเจ้าเมืองแพร่ ครั้นจะสืบหาพยานต่อไปอีกหลักฐานก็จะผูกมัดเจ้าเมืองแพร่และเจ้านายบุตรหลานที่เกี่ยวข้องยิ่งขึ้น จนในที่สุดจะต้องถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหากบฏอย่างแน่นอน หากคดีจบในรูปนั้น ย่อมกระทบกระเทือนใจเจ้านายเมืองเหนือทุกเมือง เพราะต่างเกี่ยวพันฉันญาติผู้สืบสายราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนด้วยกัน ทั้งยังสร้างความสะเทือนใจแก่ราษฎรทั้งหลายในล้านนาไทย ดังนั้นเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีจึงพยายามคิดวิธีหาทางออกให้แก่เจ้าเมืองแพร่ ในที่สุดเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีก็ใช้วิธีปล่อยข่าวว่า จะมีการจับกุมตัวเจ้าเมืองแพร่และเจ้าราชบุตร ข่าวลือนี้ได้ผลเพราะตอนดึกคืนนั้นเจ้าเมืองแพร่พร้อมด้วยคนสนิทอีกสองคนก็หลบหนีออกจากเมืองแพร่ทันที อย่างไรก็ดีการหลบหนีของเจ้าเมืองแพร่ในคืนนั้นได้รับการสนับสนุนจากเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี โดยมีคำสั่งลับไม่ให้กองทหารที่ตั้งสกัดอยู่รอบเมืองแพร่ขัดขวาง ทำให้การหลบหนีของเจ้าเมืองแพร่เป็นไปอย่างสะดวกจนถึงหลวงพระบางอย่างปลอดภัย เมื่อเจ้าเมืองแพร่หนีไปได้ 15 วัน ถือว่าเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการ จึงเป็นโอกาสให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี สามารถออกคำสั่งถอดถอนพริยเทพวงศ์ออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองแพร่ทันที ดังนั้นเจ้าพริยเทพวงศ์จึงเป็นเจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย เพราะตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นจังหวัดแพร่ก็ไม่มีเจ้าผู้ครองเมืองอีกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ